สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เอารถสวยรถตู้ VIP นะครับ รถตู้ระดับผู้บริหารมาให้เลือกให้รับชมกันอีกแล้วครับพี่ๆ คันนี้นะครับ เป็น HYUNDAI H1 สองจุดห้า ELITE รถเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เกียร์ออโต้ แต่คันนี้ก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็อาจจะมีการลากจงลากจดกันบ้างนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้บอกตรงภาษีมันก็แพงนะพี่เป็นหมื่นนะภาษีมันก็เป็นหมื่นเหมือนกันสำหรับ HYUNDAI H1 ส่วนใครที่อยากขับรถตู้รถ VIP หรืออยากนั่ง อยากหาคนขับนี่ครับจัดให้ครับสำหรับ HYUNDAI H1 คันนี้บอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ก็จริงแต่เลขไมล์หลักหมื่นนะครับพี่ๆไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมขึ้นที่ข้อความด้านล่างนี้ให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์ราคานะครับ รุ่นย่อยต่างๆ เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนสภาพตัวรถเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะ เอาแบบเรียวๆกันไปเลยครับพี่ๆ คันนี้ครับเปิดฝาเครื่องให้ดูเลยครับ เครื่องด้านหน้าบอกเลยสภาพสวยๆ แห้งๆ สภาพใหม่มาก รถปี สองพันสิบแปด ไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้นะ ไมล์หลักหมื่นนี่ครับ โคตรสวยแห้งๆล้างให้แล้วเรียบร้อย ฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นแก้มข้างน็อตเดิมโรงงานแสดงว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนทางเราการันตีให้อีกครับพี่ๆนะ นี่ดูครับหัวน็อตต่างๆนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ ส่วนไฟหน้าโคตรสวยนะโฉมนี้ มันเป็นไฟเลนโปรเจคเตอร์แล้วก็มีผสมกับหลอดฮาโลเจนที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะครับพี่ๆผมก็เปิดไว้อยู่นะครับนะแต่ที่เด่นๆจริงๆคันนี้นะไฟท้ายโคตรสวยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นตัดหมอกหรือสปอตไลท์นะครับก็ประมาณนั้นเลย ส่วนกระจังหน้าโฉมนี้เป็นกระจังหน้าแบบแนวนอนนะครับ ใครชอบสไตล์แนวนอน ซึ่ง HYUNDAI H1 มันมีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ แบ่งกันไปตามรุ่นปีและโฉมนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแนวนอนเป็นสีโครเมียมนะครับป้ายทะเบียนสีฟ้าเป็นกรุงเทพเรียบร้อยนะครับคันนี้นะ สภาพสวยๆ มาดู ปัจจัยหลักสำคัญนั่นก็คือห้องโดยสารนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องโดยสารครับพี่ๆ เลขไมล์ก่อนเลย ผมขึ้นให้แล้วเผื่อพี่ๆไม่เชื่อนะครับนะ ผมให้ดูเลขไมล์ก่อน เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ กิโลนี่คือไมล์แท้ แล้วดูสภาพเรือนไมล์ทุกอย่างสวยไม่มีการลอกไม่มีการ อ่าแบบยังไงอะหมองใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆนะ แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ นี่มีชิปอัพชิปดาวให้ด้วย สามารถแบบเอาไปแบบไปเดินทางต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาก็เอาอยู่ครับสบายๆสำหรับ HYUNDAI H1 เป็นรถตู้ VIP อีกคันหนึ่งที่สามารถลุยไปได้ทุกที่ไปได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะครับกุญแจนะครับพี่ๆคันนี้นะครบสองดอกแบบนี้เลย นี่เลยครับครบสองดอกเป็นรีโมทกุญแจเดิมโรงงานนะครับ book service มีให้นะครับนะ แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆตกแต่งด้วย ลายไม้มันเป็นลายไม้นะครับ ด้านข้างกระจกก็เป็นลายไม้แล้วก็ด้านในเป็นสีเบจนะครับเบาะสวยๆนะครับคันนี้ นี่เป็น สองจุดห้า Elite นะครับพี่ๆนะ สองจุดห้า Elite มาดูห้องโดยสารกันดีกว่าส่วนใหญ่รถรุ่นนี้นะครับซื้อไปไม่ค่อยขับเองชอบนั่งนะอ่าคนผู้หญิงคุณแม่บ้านหรือ อาเฮียอาเจต่างๆนะครับนะนี่จัดให้นะครับเดี๋ยวเอาป้ายราคาออกแป๊บนึงนี่ครับป้ายราคานะ HYUNDAI H วัน สองจุดห้า Elite นะครับรถปีสิบแปดแต่จดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเรียงกันตามตรงเลยเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะนี่คือให้ดูเลยดาวเริ่มต้นแค่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองครับพี่ๆใครอยากได้รถที่ใช้เงินออกรถน้อยแต่เป็นรถตู้ VIP หรูๆแบบนี้จัดไปครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยเบาะ เป็นเบาะ กี่แถวละสามตัวนะก็ด้านหลังเท่ากับเก้าที่นั่งแต่แถวตรงกลางพับไว้อยู่นะครับพี่ๆถ้าเราไม่จำเป็นต้องนั่งเยอะขนาดนี้เราถอดออกครับพี่มันจะได้เดิน ไปด้านหลังไปด้านหน้าแบบสะดวกสบายเลยแบบไม่ต้องพับติดเก็บไว้แบบนี้มันเกะกะเปล่าๆนะครับนะแต่ถ้าเราเน้นคนโดยสาร ไปกันเยอะก็จัดไปครับพี่ๆไม่ใช่ปัญหามันพับเก็บได้นะครับแล้วก็เบาะพวกนี้มันหมุนกลับไปหากันได้ด้วยนะครับนะ ส่วนรางสไลด์ทุกอย่างมั้งโอ้โหผมบอกเลยว่านี่ครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะเนี่ย อ่ะเราครับปิด นี่ครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยสีบรอนซ์นะครับส่วนจุดเด่นอย่างที่บอกไปนี่ครับ โคมไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นี่คือจุดเด่นเลยเห็นเด่นชัดแต่ไกลนะครับ สองจุดห้า Elite นี่ครับ HYUNDAI H วัน นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้สี่จุดนะครับสำหรับ HYUNDAI H วัน คันนี้ นี่นะครับไฟท้ายผมเปิดไฟหรี่ให้ดูก็โคตรสวยนะมันเป็น แอล อี ดี ที่เส้นมันโคตรคมนะครับพี่ๆล้อแม็กใหม่ยางใหม่ครับสภาพสวยๆใช้งานได้ยาวๆนะครับส่วนประตูสไลด์ฝั่งนี้นะครับสไลด์ได้สองฝั่งนะแต่ยังไม่เป็นแบบระบบไฟฟ้าถามว่าไอ้พวกนี้มันทำไฟฟ้าได้ไหมมันเอาไปใส่ทีหลังได้ใส่เพิ่มเติมได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าได้นะครับพี่ๆนะ ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับ HYUNDAI H วัน คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท ออกรถเริ่มต้นนะครับพี่ๆนะ สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับใครที่อยากได้ HYUNDAI H วัน ไปใช้งานในครอบครัวหรือใช้งานในบริษัทนะครับก็ลองมาดูตัวจริงได้แล้วก็ลองมาทดลองขับนะครับพี่มะมาลองนั่งมาลองขับกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดลองถนนจริงเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองมาดูนะครับร้านเราอยู่ที่กรุงเทพเขตมีนบุรีหนองจอกนะครับติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือแอดไลน์ละเอียดเพิ่มเติมมาคุยกันทางไลน์ก็ได้นะครับมาดูตัวจริงมาวิดีโอคอลดูก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกมานะครับเพราะเราจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ กรุงเทพภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตไปเยอะนะครับสำหรับ HYUNDAI H วัน สุราษฎร์แบบนี้ เยอะมากลูกค้าเรานะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ